ครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรธานีทีวีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุดรธานีทีวีนะครับ และคณิตพารวย ทั้ง YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสะพานบุญนะครับ วันนี้อุดรธานีทีวีก็ขอนำเสนอโค้งสุดท้ายนะครับ รอบสองนะครับสำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นตัวเลขที่รวบรวมมาจากการออกมาแล้ว สามสิบ ปีย้อนหลังนะครับ ก็ขอให้สมาชิกเรารับชมอย่างมีความสุขนะครับ สนุกในการชมนะครับ เป็นความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ครับ ท่านชมแล้วท่านชื่นชอบก็นำไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ผ่านครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ยังไงก็ขอให้อวยพรให้สมาชิกเราโชคดีนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ เชิญรับชมได้แล้วครับ